สวัสดีครับ FC ช่องพิลมซาวช่างอเมเจอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวดอก รุ่นใหม่ครับ เป็นแบรนด์ของอเมเจอร์นะครับ ออกแบบ เองนะครับ ซึ่งเป็นดอกลำโพงที่อเมเจอร์ได้ ออกแบบกันมาให้ บริษัทโอบอ้อมนะครับ จับมือกันผลิตรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ มีเล็กใหญ่ครับ105 นิ้ว ดอก 18 นิ้วนะครับ คุณภาพเสียงสุดยอดครับบ่ต้องห่วงครับสร้างทดลองแล้ว ถือว่าผ่านครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งโลโก้ด้านหลังนะครับ โลโก้ด้านหลังนี่เป็น ของเฮียเราออกแบบนะครับที่ใส่ตรงตูดแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ ส่วนราคาติดต่อสอบถามทาง เบอร์เฮียส่งได้เลยนะครับ 0812654449 นะครับ หรือเข้าไปใน Facebook สงคณรัฐหรือสงอเมเจอร์ได้นะครับ สอบถามรายละเอียด 1,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ น้ำเสียง โหดนะครับ โค้งนี่เป็นสีแดงนะครับ ตรงตูดนี่ก็เป็นโลโก้สีแดง นี่ร้องนะครับสร้างร้องแล้ว ถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเฮ็ด คลิปร้องเสียงให้ฟังนะครับ สองตัวนี้ครับเป็นดอกรุ่นนี้ ซึ่งเฮียเราออกแบบมาให้บริษัทโอปอมจับมือกันครับร่วมมือกันให้บริษัทโอปอมเฮ็ดให้นะครับ แม่เหล็กตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กของ21 นิ้ว ทางบริษัทโอปอมเพิ่นได้ ซึ่งบริษัทโอปอมเพิ่นได้ นำเข้าแม่เหล็กเข้ามานะครับ เพื่อจะเอามาใส่21 นิ้วพอดีทางเฮียเพิ่น ให้เอามาใส่18 นิ้วให้นะครับ มันก็เลยลงตัวเลยครับแรงอัดได้ หลายครับ เทียบกับแม่เหล็ก สองสั้น แล้วนะครับ ตัวนี้กินขาดนะครับ ลูกกระเดื่องลูกเบียดได้หมดนะครับแห้ง แม่เหล็กใหญ่ครับ28 เซนนะครับ ตามสเปคที่ จู ตูดแม่เหล็กครับจูโลโก้เลยนะครับ สเปคมันนะครับ กล้องอาทิสั้นนะครับวันนี้ไปซ่อมกล้องมาใหม่นะครับซ่อมโทรศัพท์มาใหม่ นี่ครับสเปคมัน 1800 8 โอห์ม 98 dB นะครับ ตัวนี้ สอบถามได้นะครับ สอบถามทางเฮียใดนะครับ คือติดต่อไปทาง Facebook สงคณรัฐหรือสงอเมเจอร์ใดนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรก็0812654449 นะครับ สำหรับ ดอกรุ่นนี้ครับ มี จำหน่ายที่เดียวคืออเมเจอร์นะครับ ราคาเท่าไรเราเขาไปสอบถามกับเฮียได้เลยนะครับ น้ำเสียงมันต้องห่วงครับตัวนี้ไว้หานิ้วครับ ไม่เล็กใหญ่ครับ ตอนนี้คือ สร้างเอามาใส่ตู้นะครับ ทดลองเสียง นะครับตอนนี้ เลยเอา มารีวิวให้แฟนคลับได้เบิ่งครับ 18 นิ้วครับ แต่ว่าน้ำเสียงออกมาเหมือน 21 นิ้วเลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้สั่งจองราคาพิเศษครับ50ตัวแรกครับ ของนี่ออกมาวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ วันที่ 30 ตุลา